กับ First Fan Meet ของเราเป็นยังไงบ้างคะครั้งนี้
ใช่ครับผมก็ รู้สึกเหมือนเป็นคอนเสิร์ต
ค่ะ
แต่จริงๆมันคือ fan meet นะครับทุกคนอย่างที่บอกเพราะว่า แต่ใจจริงก็อยากจะจัดคอนเสิร์ตแต่เรารู้สึกว่าสเกลมันใหญ่แล้วเราแบบว่าไม่น่าไหวอะไรเงี้ยก็เป็น
อืม อ่าฮะ
fan meet นะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจที่บัตรโซเอาด้วยครับผมแล้วก็
อือฮึ
ดีใจที่แบบว่า เหมือนกลับมาสถานที่แบบ True Icon Hall เงี้ยที่เราแบบจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตมันก็เหมือนแบบย้อนวัยที่เราแบบว่ามีประสบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกความทรงจำที่แบบ ยิ่งใหญ่นะที่นี่
อืมเมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่าทำไมถึงรู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตอะเพลงมันเยอะมากด้วยหรือว่ายังไงคะ
production มัน production มันยิ่งใหญ่อะ
เออ
production เหมือนคอนเสิร์ตแต่เพลงมัน drop ลงนะฮะน้อยลงครับผมแต่ก็สำหรับผมมันก็เยอะอยู่นะปกติงาน
ค่ะ
fan meet ปกติเขาจะร้องประมาณ 3 4เอามากสุด 5 เพลงคือเยอะแล้วแต่ผมร้องเกิน
อ่าครั้งนี้จัดไป
5 เพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่าฮะ
แล้วเป็นเพลงใหม่ด้วยแล้วเป็นเพลง
นี่เตรียมไว้กี่เพลงอะคะ
ไม่ได้ต้องไปดูที่โชว์ฮะ ถ้าใครอยากรู้หรือไม่สะดวกมาก็มีสตรีมมิ่งครับผมที่เดอะคอนเสิร์ตครับผม
<laughs> อ่า
แต่เห็นแบบผมก็ใหม่
แก่แล้วครับอันนี้แก่ หงอกขึ้น
คือซ้อมจนในนี่เลยเหรอ
เขาจนแก่เลย
เครียดเครียด
ไม่ใช่ ก็ผมก็จริงๆเลือกสีนานมากเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าเราชอบสีแบบว่าขาวๆเทาๆ metallic นิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
ทำไมอยากเปลี่ยนลุคใน fan meet ครั้งนี้ของเรา
ใช่เพราะว่าตอนแรกคือกะจะย้อมตอน ก่อนขึ้นโชว์ไงมาสัมสื่อก่อนแต่ไม่น่าทันครับ
<laughs> หรอต้องไปชม
ก็เลยทำมาเต็มเลยฮะนี่ตอนนี้
แต่
ใช่
เข้ากับธีมอะไรหรือเปล่าพี่มา
เรามาธีมแบบ See You in the Party ครับผมเรามีปาร์ตี้หลากหลายอารมณ์มากไม่ว่าสุขเศร้าเหงามันแบบมีหลายอารมณ์มาก
เปิดโอกาสทำไมอ่ะ
ใช่เพราะว่าครั้งแรกที่ X กับ Merch ครับผม
อ่า
ฝากไว้ก่อนก็มาทั้งตัวเลยเป็นยีนเป็นเสื้อในไม่ใช่เสื้อในเสื้อข้างใน
อ่า
<laughs> เสื้อข้างในแล้วกางเกงยีน
อ่ะ เราจะเปลี่ยนเรื่องละเราจะให้พี่ซีเปลี่ยนเรื่องเมื่อกี้ที่พูดถึง
ครับผม
production นะคะโดยปกติคือเราก็จะเห็น
ครับ
production แต่ละครั้งคือครั้งนี้มันจะแบบว้าวแค่ไหน
ส่วนตัวเราอยาก ชอบศึกษา production ด้วยส่วนตัวเราใครที่ได้ดูคอนเสิร์ตจากทางบ้านดูมันดีอย่างเงี้ยจะเห็นทุกอย่างจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงหรือว่าการปล่อยเอฟเฟกต์เงี้ย ใช่ครับผมเรารู้สึกว่า เราก็ตามมาหลายงานนะ ตามมาหลายงานของคอนเสิร์ตไทยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันก็มีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจครับผมแต่อันนี้คือ fan meet ไม่ใช่ fan con ครับ
ทุ่ม
ครับผม
ต้องมี dance นะคะ
ต้องมี dance มี
อ่า
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถนัดเลยฮะ
เยอะไหมคะเยอะไหมคะ
น้อยน้อยน้อยมาก
อ่าฮะ
ดูหน้าน้องเขาคาด
น้อย
เออคาดหวังอยากจะดูเลยนะคะ
หวังขนาดไหนหันไปดูก่อนว่าน้องคาดหวังขนาดไหน
น้อยมาก
น้อยมากเลยเหรอ
น้อย
เพิ่มพี่หนิไม่ได้เหรอคะ
ถ้าเพิ่มให้ก็ไม่ทันอ่ะต้องแบบว่าฟรีสไตล์แล้วตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
อย่างนั้นต้องเพิ่ม
อ๋อถ้าฟรีสไตล์ได้เลย
สมมติว่าถ้ามีเพลง dance จะลุกขึ้นมาเต้นด้วยไหมฮะ
dance ด้วยค่ะ
สนใจ
ตอนนี้ก่อนนะ โยกให้ดูตอนนี้ก่อนละกัน
เราเป็นคนแบบไปปาร์ตี้เราโยกแค่นี้ก็พอแล้ว
อ่า
เออ มันพอเหรอพี่ซีมัน
เหนื่อยแย่เลยนะคะแบบนี้
แต่ยัง
เหนื่อยแย่เลยนะคะ
ครับผม
ถ้าไม่ dance แล้วมันจะต้องมีอะไรพิเศษไงเออปาร์ตี้ความปาร์ตี้มันจะต้องมีความ
ปาร์ตี้
hot อะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เอาดีๆนะพี่ซีคาดหวังแล้วนะ
ตอนแรก ก็คิดว่าจะมี guest แต่หนูไม่ว่าง
อืม
จริงๆก็อยากได้หนูครับไม่ได้คิดถึงคนอื่นเพราะว่าเราโยนหนูมาก็อยากให้เป็น guest แต่หนูติดงานอะไรเงี้ย
อ้าว
อย่างที่หนูบอก
คุณทุ่มขนาดที่บอกว่าจะจ่าย
เล่าเลยนะ
ก็ไม่ได้เหรอคะ
เหมือนเขาคุยกับงานไม่ผ่าน งานเขาไม่ปล่อยมา
เอ้
เอ้
ย
ย
คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
มีเซอร์ไพรส์
มีไหมพี่ซีว่ามีไหม
จริงๆเซอร์ไพรส์ก็คือโชว์ของผมเองฮะ
เซอร์ไพรส์คือหนูไม่มา
ถ้าเขาไม่มาคือเซอร์ไพรส์กว่า
คือทุกคนคาดหวังว่าจะต้องเห็นหนูเซอร์ไพรส์คือ
ใช่ ใช่ก็ตอนแรกก็คิดมา เห็นปลาม้ามาเงี้ยแต่หนูไม่มาเงี้ยทุกคนจะคิดว่าหนูมาเปล่าปลาม้าจะมาดูอยู่แล้ว
อ๋
ใช่
แต่ตอนวันนี้คือทุกคนแอบดูนะว่าจะมีมาสคอตตัวไหนเดินอยู่ในงาน
อ
อ๋อไม่มีฮะวันนี้มีมาสคอต
หรือเปล่า
เราพูดด้วยอารมณ์น้อยใจเหมือนกันนะคะ
เออดูเศร้า
อะไรนะ
เออ
นะ
คุณพูดด้วยอารมณ์แบบมันมีอารมณ์อยู่เหรอ
เศร้าเหรอ ไม่มีอารมณ์เลย
แต่เศร้าไหมเศร้าไหม
เออ <coughs> ไม่มีอารมณ์เลยครับ
ไม่มีอารมณ์เลย
ไม่มีอารมณ์เลย
ไม่น้อยใจใช่ไหมคะไม่รู้สึกแบบน้อยใจ
ไม่น้อยใจอาจจะดูสตรีมมิ่งอยู่บ้านก็ได้
อ่าเราก็ให้กำลังใจมาแล้ว
ให้กำลังใจมาแล้วครับผม
น้องเตทูบอกว่ายังไงบ้างซีเต็มเต็มงานนี้ใช่ไหม
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แน่นอนครับผม
อืม
มีสิ่งที่ไม่เคยเห็นพี่ซีทำมันจะได้เห็นบนเวทีนี้ไหมคะ
แต่
จริงๆผมว่ามันก็มีนะ
อืมเช่น
เอ้า เราก็ต้องไปดูในคอนเสิร์ตไม่ชอบ
มาเลย
spoil ไม่ชอบ spoil
<laughs> อืม
เดี๋ยวไม่สนุก
มีแต่แฟนมาเยอะมากค่ะพี่ซี
อ๋อใช่ใช่ใช่เมื่อวานก็แบบว่ามากหน้าหลายตามากครับผมแบบคนที่แบบว่าไม่เคยแบบเห็นมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ก็เหมือนอาจจะบินมาครับผมมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยฮะ
รู้สึกไงบ้างที่เขาตั้งใจบินมาเพื่องานเราเลยนะ
ใช่ โอ้ดีใจดีใจแน่นอนอยู่แล้วครับผมเพราะว่า ก็โหเราก็อยู่ในวงการมาสักระยะหนึ่งอะเนาะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามแล้วก็มาดูแฟนมีตเราอะไรเงี้ยที่คอย support เราแล้วก็คอยเป็นทำโปรเจกต์มีหลายอย่างมากครับผมก็ต้องขอบคุณมากทั้งแฟนคลับไทย inter fan อะไรเงี้ยตามแล้วก็ฝากวันนี้ด้วยครับผม See You the Party นะครับผมมีของOfficial Merchandise ด้านหน้าด้วยสามารถอุดหนุนได้นะครับ
ฉันจะเก็บตังค์เธอ
ฝากทุกสื่อเลยนะครับ ได้ยินไหมฝากซูเปอร์ซันด้วยคอใหม่นะฮะเอ็กกำเนิดครับผมฝากด้วยครับ
เราเก็บค่าโฆษณาได้ที่ไหนอ่ะ
ได้ที่ผมเลยครับเท่าไหร่ฮะ
เออ
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยทุกคนเห็นแล้วนะ
ไอพี่ขอบคุณแฟนๆรายการค่ะที่มาวันนี้
ครับผมก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่มางานในวันนี้ฮะก็เป็น ZeePruk First Fan Meeting นะฮะ See You in the Party นะครับผมขอบคุณที่อุดหนุนบัตรแล้วก็บัตรสตรีมมิ่งด้วยนะครับออนไลน์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกโปรเจกต์ที่จัดมาให้นะฮะขอบคุณที่ยังติดตามกันตั้งแต่ ก็จะมีคนที่ติดตามตั้งแต่แรกเกิดนะครับผมจนถึงตอนนี้หรือว่าแรกเกิดแล้วก็ไปแล้วแล้วก็กลับมาใหม่ก็ยินดีเสมอครับผมก็ติดตามผลงานผมนะ
แรกเกิด
ตอนนี้ไปได้เลยนะครับผมก็มีหลายผลงานไม่ว่าจะเป็นข้ามฟ้าเองเนี่ยมี Survivor ด้วยแล้วก็ฝากแบรนด์ Super Sun ด้วยแล้วก็ผลงานเพลงในอนาคตนะครับผมก็ชื่นชอบผลงานไหนก็ติดตามได้ครับผม
มี pilot ตัวใหม่ไหมคะ
Pilot ตัวใหม่
ช็อตเลยช็อตเลย
ไม่รู้ครับผมไม่รู้นะต้องรอติดตาม
โอเคขอบคุณค่
ครับผมขอบคุณครับ
แฟนๆบอกว่าวันนี้หล่อมาก
ะ
อันนี้ลุกชุดสำสื่อฮะหนูผมก็ถอดเลย
มาก
เอามาขายไง
ไม่ใช่เพราะบนเวทีจะหล่อกว่านี้เราต้องพูดอย่างนี้สิ
อยากโชว์อยากดู
อ๋อ
โอเค
ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อ่ะพี่สี่กล้องนี้นะ
ทำไมเขาต้องเลือกรูปนี้ด้วย <laughs> ลิ้นแบบว่า ซีครับผม